วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมก็เพิ่งได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทก็คือรายการนี้นะครับเงินเข้าจริงนะครับก็เพียงแค่หนึ่งวันเราได้เงินเลยนะครับผมนี่นะฮะ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับยอดเงินรวมทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสิบหก บาทนะครับผมก็สามารถทำฟรีได้เงินจริงไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการหาเงินฟรีนะครับในส่วนของ True Money Wallet หรือธนาคารนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับมีชื่อว่า TikTok นะครับหลายคนเนี่ยน่าจะทำกันไปบ้างแล้วนะครับส่วนอีกหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยทำเนี่ยลองเข้ามาทำดูนะครับซึ่งผมได้ทำการถอนเงินไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับก็ตามที่ให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับมันก็จ่ายเงินจริงนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมไม่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้นะครับผมตอนที่ผมถอนนะผมก็ลองกดถอนดูเงินมันก็เข้านะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการรับเงินที่ผมถอนไว้นะครับเมื่อคืนนี้ นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นแต้มที่ผมเบิกถอนไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านนะครับผมประมาณ ยี่สิบสาม ล้านนะครับที่ผมได้ทำการถอนไว้นะครับก็ประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยนะครับก็ถอนสำเร็จนะครับก็จ่ายเงินจริงนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับยอดรวมที่ผมถอนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมที่ผมถอนไว้นะครับจากแอป TikTok นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่าไม่เคยดาวน์โหลดแอป TikTok เลยเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดฟรีกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับตรงปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับทางแอปเนี่ยมีกิจกรรมนะครับมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยเพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เชิญผู้สมัครสมาชิกใหม่ห้าคนนะครับต้องเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยสมัครแอป TikTok เลยหรือว่าไม่เคยมี TikTok ในมือถือเลยนะครับทั้งหมดห้าคนรับเงินสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมแนะนำไปแค่สามคนเองนะนี่ฮะ สามคนนะครับสำหรับคนที่สี่เนี่ยบวกโบนัสเพิ่มนะครับเป็นสองร้อยนะครับรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับซึ่งมันจะได้คนละพันคนละพันนะครับทั้งหมดห้าคน ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผม กิจกรรมตรงนี้นะครับเนี่ยคนที่สามเนี่ยอีกห้าสิบสามชั่วโมง นะครับผมก็จะทำการหมดเขตนะครับก็รอนะครับผมสำหรับวิธีการเชิญนะครับให้เรากดคำว่าเชิญตรงนี้เลยเมื่อเรากดมาแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรางวัลนะครับว่าเราเนี่ยจะเชิญและเราจะได้รับเงินอย่างไรนะครับก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับให้เราดูที่รางวัลนะครับ ตรงนี้นะครับมีกิจกรรมบอกนะครับผมนี่ คนที่หนึ่งนะครับรับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมต้องเป็นคนที่ไม่เคยมีแอป TikTok เลยนะสมัครสมาชิกครั้งแรกกับเรานะครับก็คือได้ละ หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับ คนที่ห้าก็ หนึ่งพัน นะครับผมส่วนคนที่สี่เนี่ยเขาจะมีโบนัสเพิ่มก็คือสองร้อยนะครับตรงนี้มีเวลาจำกัดอยู่นะครับผมในอีกห้าสิบสามชั่วโมงจะหมดเขตแล้วนะครับผมก็ลองรีบเข้ามาทำดูนะครับส่วนใครที่มีมือถือที่แบบเป็นระบบของ อ่าดิจิตอลนะครับที่มันมีระบบการสัมผัสหรือดาวน์โหลดแอป TikTok ได้นะครับสำหรับญาติพี่น้องนะครับก็ขอยืมมือถือมานะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรานะครับก็ตรงนี้เนี่ย แค่ห้าคนก็ได้ ห้าพัน ละนะครับผมลองเข้ามาทำดูนะหนึ่งวันนะครับถ้าคุณเชิญเพื่อนได้เนี่ยห้าคนเนี่ยคุณได้เลย ห้าพัน นะครับอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือด้านล่างตรงนี้ นี่นะครับ เชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะหมดเขตในอีกห้าวันนะครับมีทั้งหมดสามภารกิจนะครับ นี่ฮะ สามภารกิจนะครับผมเชิญเพื่อนให้ครบยี่สิบคนนะครับ ภารกิจที่หนึ่งเนี่ยสี่ร้อยนะครับเชิญเพื่อนสองคนภารกิจที่สามเชิญเพื่อนสี่คนนะครับได้รับ หนึ่งพันหกร้อย บาทภารกิจที่สามนะครับผมหนึ่ง อ่าภารกิจที่สามเนี่ยเชิญเพื่อนทั้งหมดสิบสี่คนนะครับได้รับ หกพัน บาทถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเราเชิญครบสิบ ทั้งหมดเนี่ยเราเชิญครบสามภารกิจนะครับเราก็ได้รับเงินเลย แปดพัน บาทนะครับผมนี่เป็นเงินด่วนมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำลองเข้ามาทำดูได้นะครับวิธีการเชิญก็กดตรงคำว่าเชิญนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับผมเนี่ยเราก็นำไปโพสต์ตามกลุ่มงานออนไลน์หรือว่าแฟนเพจของตัวเองหรือใครที่ทำ YouTube ก็นำไปแชร์ได้นะครับผม สำหรับ คนที่ไม่เก่งการแนะนำเพื่อนอยากจะทำเงินจากแอป TikTok เนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับผม นี่ฮะตรงการดูคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับการดูวิดีโอนะครับผมมันจะได้เงินน้อยมากนะครับผมถ้าเราอยากได้แบบเงินด่วนเงินเร็วนะครับก็ต้องเชิญเพื่อนเอานะครับ ผมได้ทำการเชิญเพื่อนไปทั้งหมดก็หลายคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทั้งหมดกี่คนนะครับเมื่อก่อนมันดูได้นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ดูได้หรือเปล่านะครับผมเชิญเพื่อนไปประมาณสองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับผมนี่ สองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับถ้าคนที่เราเชิญไปเนี่ยเขาสมัครแต่เขาไม่ได้เล่นหรือว่าดูคลิปวิดีโอต่อเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นคนใหม่เลยที่แบบไม่เคยมีแอป TikTok นะ เหมือนทางแอป TikTok เนี่ยจะให้เราช่วยโปรโมท TikTok นะครับให้มีคนใช้งานมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ มีค่าตอบแทนถือว่าสูงมากนะครับถ้าใครไม่ไม่รีบโกยหรือว่าไม่รีบทำเนี่ยก็อาจจะพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันได้เงินเยอะนะครับผมสำหรับคนที่แบบช่วงนี้ตกงานหรือว่า ไม่มีรายได้เพิ่มเติมนะครับ อยากจะใช้เงินด่วนนะครับ ก็ลองเข้ามาทำตรงนี้ดูนะครับ ผมว่ามันเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วมากนะครับ แนะนำเพื่อน ห้า คน แนะนำเพื่อน ยี่สิบ คนนะครับ ถ้าเรามีมือถือของเพื่อนๆที่ไม่เคยมี TikTok เลยเราก็ไปยืมมา แล้วก็ส่งลิงก์ของเราเนี่ยไปยังเครื่องเพื่อนแล้วก็ให้เขาดาวน์โหลดแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูที่การถอนเงินบ้างนะครับ การถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้า บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าเรามีเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย มันจะถอนได้ทั้งหมดที่เรามีอยู่เลยนะครับ อันนี้นะฮะ การถอนเนี่ยมันมี True Money Wallet PayPal อ่า พร้อมเพย์นะครับ ไม่ใช่ PayPal นะ พร้อมเพย์แล้วก็ธนาคารนะครับ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะครับ อ่า สามารถเลือกถอนได้นะครับ วิธีการถอนเนี่ยผมทำคลิปวิดีโอถอนไว้หลายคลิปมากนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตยอดที่ผมถอนไว้เมื่อคืนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อัดคลิปวิดีโอไว้นะครับ ผมว่า จะลองถอนดูว่ามันจะจ่ายไหมช่วงกลางดึกนะ ผมถอนช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่ง เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยที่ผมถอนไว้นะครับ ผมมันก็เข้านะ ก็เลยมาอัปเดตให้ตอนเช้าแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ รีบเข้าไปทำกันนิดนึงนะครับ ก่อนที่คุณจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปนะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย หรือถ้าใครทำกิจกรรมนี้แล้วนะครับนำลิงก์ของตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมยังไงนะครับก็ฝากติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดช่องหลักเนี่ยมีปัญหาหรือว่าลงคลิปวิดีโอไม่ได้เนี่ยครับผมจะลงที่ช่องสำรองให้นะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตต่างๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ